ชาวราศีพิจิกครับกับดวงช่วงครึ่งเดือนแรกของมีนาครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็เตรียมการแล้วก็เตรียมตัวอะไรอย่างไรได้บ้างครับฟังดังนี้ฮะเริ่มเลยนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการเงินเลยนะฮะมีดวงได้เงินนะครับบางทีมันเป็นเงินที่ควรจะได้เงินที่ฟลุกๆนะฮะหรือว่าบางทีไปติดต่องานนะครับหรือว่าความคาดหวังในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ถือว่าสำเร็จนะฮะใครที่คาดหวังในเรื่องการเงิน มันอาจจะมีการเลื่อนเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอะไรเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูว่าได้ไหมมันได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราดูว่าได้หรือเปล่าแค่นี้แหละอย่าไปสนใจว่าอุปสรรคเยอะไหมเครียดไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันต้องอะไรยังไงคืออย่าไปซีเรียสครับผมมองว่า คุณจะค่อยๆแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วก็มันจะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ติดขัดเรื่องเงินก็ให้ความมั่นใจได้นะครับว่าคุณจะแก้วิกฤตในเรื่องเงินในช่วงนี้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับจะบอกว่าคนมาช่วยไหมมันก็มีบางส่วนเข้ามาแต่คงไม่ได้ช่วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับยังเป็นตัวเราที่จะแก้ปัญหาเผลอๆอาจจะมี งานพิเศษเข้ามาหรือว่าบางทีโชคฟลุกเข้ามานะครับหรือมีคนนะฮะให้มาก็ได้นะครับบางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่เรารักเคารพนะครับการแก้ปัญหาในช่วงนี้ยังมียังดีนะครับ มันมีคนมาช่วยเหลือสิ่งที่จะเป็นค่าใช้จ่ายสูงเป็นพิเศษนะครับมีอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกคืองานสังคมช่วงนี้อาจจะมีออกงานสังคมงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานอะไรก็ไม่รู้นะครับเรียกว่ามันใช้เงินเยอะนะครับหรืองานเลี้ยงรุ่นงานสังสรรค์อะไรพวกนี้นะฮะแล้วทีนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่มันเข้ามาคือเรื่องของบ้านหรือครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวมีดวงที่สูงขึ้นนะครับยังเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินบางอย่างในบ้านเราที่มันพังมันแตกมันร้าวมันเสียหายมันอะไรก็ตามนะมันก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสักหน่อยในเรื่องของข้าวของเผลอๆมีดวงใช้เงินซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะบางทีอาจจะเป็น ตู้เย็นนะครับทีวีแอร์นะฮะเครื่องดูดฝุ่นอะไรก็ตามไดร์เป่าผมพัดลมนะครับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ามันค่าใช้จ่ายในช่วงนี้เยอะนะครับแต่พอให้หมุนบอกเลยครับว่าเรื่องเงินถึงเวลามันใช้ได้นะครับเรื่องการงานในระยะนี้เหนื่อยเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากว่า มีงานเร่งงานด่วนเผลอได้รับมอบหมายในการทำงานบางเรื่องใหม่ๆหรือว่าได้รับมอบหมายเพิ่มเติมแบบนี้นะครับเข้ามาแน่นอนฉะนั้นใครที่ทำงานในช่วงนี้เตรียมความพร้อมในเรื่องงานไว้ดีกว่านะผมว่าเรื่องเงินคุณจะแก้ปัญหาถึงเวลาจะแก้ปัญหาได้ เรื่องงานปัญหาไม่ใช่เรื่องตัวงานปัญหาคือตัวเงินนะครับไอ้ตัวคนนะฮะเพราะฉะนั้นคนบางอย่างนะฮะทำให้เราเสียเงินใช่เหตุบางคนถ้าเป็นเจ้าของกิจการจะมีลูกน้องบางคนทำให้เสียหาย <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องใช้เงินเพิ่มเติมเข้ามานะครับส่วนใครที่ทำงานเป็นพนักงานนะครับในช่วงนี้หรือว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับมีงานด่วนเข้ามาเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อม งานอะไรที่เราทำอยู่นะครับพยายามหาวันจบให้ไวนะครับอย่าสมมติว่าเขาให้วันจบนะครับสิ้นเดือนนะครับเราขอแค่กลางเดือนเราตั้งไว้นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีอะไรเลทขึ้นมา มันก็จะไม่ต้องถึงสิ้นเดือนนะครับนี่คือวิธีแก้นะพยายามบนช่วงนี้สรุปงานให้ไวนะครับแล้วก็รีบเร่งทำงานเพราะว่างานแทรกมาแน่งานด่วนมาแน่งานพิเศษมาแน่หรืองานที่เราทำบางเรื่องมันกินเวลามากกว่าปกติแน่คิดแบบนี้ไว้แล้วเจอแน่ๆแล้วคุณจะวิธีแก้เราจะหาวิธีได้เองนะครับ เรื่องต่อมาใครที่ว่างงานอยู่ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายนะครับมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นข่าวดีของการ เรียกไปสัมภาษณ์นะครับเบื่อมากแล้วเรียกสัมภาษณ์เรียกทำงานสักทีสิอะไรคนก็คิดเงี้ยนะก็ ยังใช้เวลาระดับหนึ่งแต่อย่างน้อยก็มีสัญญาณดีๆเข้ามานะครับ อาจจะได้ทำงานเก่าๆอาชีพเก่าๆหรือว่าเพื่อนร่วมงานเดิมๆนะครับเรียกไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็ต่อมาครับคนที่เรื่องความรักนะครับระยะนี้ความรักอาจจะลังเลใจไม่ค่อยสบายกายใจบางเรื่องบ้างนะครับมุมดาวความรักในระยะนี้ต้องระมัดระวังหนึ่งแฟนหึงหวงสองอาจจะเป็น ตัวเราพออยู่ใกล้ๆแฟนแล้วรู้สึกว่า มีความกังวลใจคาใจอึดอัดใจอะไรบางอย่างนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับบางอย่างมันอาจจะเป็น ปัญหาต่างๆเออผมว่าแฟนเราพอจะปรึกษาหารือบางเรื่องได้นะครับฉะนั้นมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเราปิดบังหรือเราอาจจะไม่อยากบอกอะไรพวกนี้นะครับบางเรื่องเขาสามารถแก้ปัญหาได้ได้ดีกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นบางเรื่องที่เรามองนะเราปรึกษาเขาดูครับแล้วก็ ช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายในบ้านร่วมกันใครที่เป็นอยู่ด้วยกันนะค่าใช้จ่ายจะสูงเพราะนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็เรื่องของลูกนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับบุตรนะครับมีดีมีดีนะลูกอาจจะเรียนเก่งนะครับหรือว่าสอบได้คะแนนดีหรือว่าผลงานต่างๆไอเดียต่างๆหรือว่าชื่นชมน่าชื่นชมเป็นเกียรติให้วงตระกูลนะครับแต่ว่ามันยังมีอารมณ์ส่วนตัวของเราที่แบบแหมทำไมไม่เรียบร้อยทำไมนอนดึกทำไมเล่นโซเชียลทำไมติดเพื่อนคือมีอารมณ์แบบนี้นะครับในช่วงนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆครับค่อยๆแก้ไปนะแล้วก็ใครที่เรียนอยู่ในช่วงนี้นะครับสมองในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีสมาธิพยายามหาที่ที่มีสมาธินิดนึงนะครับความรักขอเติมนิดนึงนะครับใครที่ยังโสดอยู่ต้องระมัดระวังคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเข้ามาหรือว่ามีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของ คนนะครับที่เราคาดหวังบางอย่างเขาอาจจะมีอะไรที่ไม่ได้บอกเราเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูนะใครที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะครับกับแฟนผมเติมนิดนึงคือบางทีมีเรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับอย่าขุดของเก่าแล้วก็อย่าเอาเรื่องที่ คุยแล้วไม่สบายใจนะครับออกมาเดี๋ยวมันจะ ร้อนกันไปหมดนะครับแล้วก็ต่อมาช่วงนี้ผมว่าพยายามประคองใจกันดีกว่านะอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องอย่าเอามาเป็นเรื่องนะเดี๋ยวมันจะลุกลามใหญ่โตนะครับแล้วก็เรื่องของโชคลาภในช่วงนี้นะฮะมาจากเรื่องของบ้านคุณอาจจะได้โชคลาภจากทะเบียนบ้านเลขที่บ้านนะครับบางคนบ้านหลังไหนเพราะว่าบางคนออยู่ มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มาทำงานนะครับอีกจังหวัดหนึ่งเราก็ดูนะครับมันดวงจะมีเนี่ยมันจะตรงมันจะเลือกได้ถูกนะครับแต่ว่ามันจะอยู่แถวแถวนี้แหละนะอยู่แถว บ้านหลังในสักหลังของเรานะครับหรือที่เราพักกันนะฮะเรื่องของ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาการกรดไหลย้อนข้อแรกนะครับข้อสองคือปัญหาเกี่ยวกับการปวดหลังข้อสามเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะครับหรือว่าเป็นหวัดนะฮะแล้วก็เป็นไข้นะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับมีตรงนี้ หนึ่ง สาม ห้า เก้านะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกเลขสองครับสีที่ถูกโฉลกนะครับมีสีม่วงสีดำสีชมพูสีแดงครับแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีเขียว รวมไปถึงเรื่องของวันที่ดีครับมีวันพฤหัสเสาร์แล้วก็จันทร์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะฮะช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงทานนะครับหรือทำบุญอีกอย่างหนึ่งใครบริจาคเลือดได้บริจาคใครที่บริจาคไม่ได้ทำบุญเครื่องมือแพทย์ก็ได้นะครับอืมนี่คือสิ่งที่ดีนะฮะคงจะครบแล้วเนาะอะไรนะครับในช่วงนี้สิ่งที่ควรทำแนะนำนะครับคนราศีพิจิกนะครับ มีอารมณ์กังวลนะครับให้รู้ว่าสิ่งคุณคาใจไม่สบายกายใจใดๆก็ตามสุดท้ายมันจะมีทางออกนะครับบางทีมันต้องใช้เวลาให้ถึงจุดนั้นแล้วทางแก้ทางออกหรือคนช่วยเหลือจะมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสแล้วก็อย่าโลภนะครับมันมีอารมณ์ของความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะขึ้นนะครับพยายามอย่าทำอะไรที่เสี่ยงหรือผิดกฎหมายหรือผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างนะโดยรวมผมว่าแนวกราฟดีขึ้นนะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ